อ๋อเป็นกำลังใจให้นะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะจะพูดไหม
เออมีชมพู่มีอะไร
ขอกำลังใจด้วยหน่อยค่ะ
ขอกำลังใจเยอะๆเลยค่ะ
ขอกำลังใจเยอะๆหน่อยค่ะ
ให้กำลังใจนะยังไงก็ได้จะเอาชนะนะนะสู้เต็มที่แล้วกันนะครับจะแพ้จะชนะไม่เป็นไรหรอกนะสู้เต็มที่เลยนะก็สวยๆด้วยกันทั้งนั้นนะด้วยกันทั้งนั้นนะเออ
มีคะมีอัดฉีดไหมคะ
ที่นะครับ เออมี
มีอัดฉีดไหมคะ
มีใครมีอะไรจะพูดไหม
แมตช์นี้อัดฉีดเท่าไหร่ล่ะคะ
อะไรนะ
อัดฉีดเท่าไหร่คะแมตช์นี้
เท่าไหร่ก็ได้
หนูถ่ายวิดีโอไว้แล้วนะคะเมื่อกี้หนูถ่ายไว้แล้วนะคะ
โอเคจ้ะขอบคุณนะคะ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผม
โชคดีครับครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับโค้ชขอบคุณมากครับโค้ช
ครับขอบคุณครับผมครับ ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับผม
เอาใจช่วยทุกคนนะครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผม